สวัสดีครับผมเป็นเอกรีวิวช่างภาพงานแต่งนะครับผม วันนี้เรามาถ่ายทำที่สถานที่จัดงานแต่งชื่อ U Sathorn นะครับก็เลยอยากจะมารีวิวสถานที่ ซึ่งผมไม่ได้อะไรจากสถานที่นี้นะครับผมเพียงแต่เป็นต้นทาง แล้วก็อยากจะแนะนำเผื่อบ่าวสาวคู่ไหน ที่กำลังจะจัดงานแต่งเนี่ยให้เข้าไปสอบถามราคาดูนะฮะ สถานที่นี้ตั้งอยู่ที่บริเวณสาทรซอย1ใจกลางเมืองเลยครับ เท่าที่ผมสัมผัสเนี่ยจะมีค่อนข้างมีความเรียบหรูดูดีมีสไตล์เพดานสูง Outdoor ก็มีความกว้างมากครับ ส่วนจัดงานเนี่ยก็จะมีทั้งงานหมั้นซึ่งจัดในห้องเดียวกับห้องกินเลี้ยงนะครับ อันนี้เขาจะเปิดแค่ครึ่งห้อง แต่ถ้ามีงานกินเลี้ยงเนี่ยเขาจะเปิดเต็มห้องเป็นห้องบอลลูนนะครับ ที่จอดรถก็ดีมากครับ เหมาะกับการจัดงานแต่ง ซึ่งแขกสามารถจอดรถบริเวณ ด้านข้างของโรงแรม ซึ่งเป็นอยู่บริเวณพื้นที่โรงแรม แล้วก็เดินเข้ามาได้เลย สะดวกสบายดีครับ บรรยากาศปลอดโปร่งโล่งนะฮะ แล้วก็เหมาะกับการจัดงานแต่งมาก ทางเราเนี่ยถ้าสถานที่ไหนดีจริงอ่ะเราก็จะมารีวิวให้บ่าวสาวคู่ใหม่ๆได้มาดูกันว่าที่นั่นดีไหม ส่วนใครนะครับผมที่เห็นคลิปนี้แล้วก็อยากจ้างช่างภาพวิดีโอนะครับผมก็ติดต่อทางเรามาเรามีส่วนลดให้พิเศษนะครับผมตามช่องทางต่างๆของผมเลยขอบคุณครับ